นะคะวันนี้นะคะอาจารย์มาสอนที่กทมนะคะแต่วันนี้เราเบรกนิดนึงก็คือมาทำเป็นขัดหน้าหน้าของฟีโอนานะคะแต่ว่าอาจารย์ก็เลยคุยฟีโอนาไป part หนึ่งแล้วนะวันนี้เรามาคุยเรื่องคิ้วแผลเป็นคือลูกค้าถามมาเยอะมากวันนี้ประมาณสักยี่สิบกว่ารายแล้วเห็นน้ำยาล้างคิ้วของอาจารย์นกแก้วสนใจแพงไหม ถามเยอะมากคือแพงไหมห้าพันแปดแพงไหมอะไม่รู้ว่าแพงของคุณมันอยู่แพงตรงไหนอะบางคนบอกสามพันก็แพงบางคนบอกสองแสนก็ถูก มันแล้วแต่ว่าเงินในกระเป๋าเท่าไหร่แต่ทีนี้ถามว่าน้ำยาล้างคิ้วสำหรับอาจารย์อาจารย์ว่าถ้าเป็นช่างราคาห้าพันแปดเนี่ยล้างได้ประมาณสิบคนอาจารย์ว่าไม่แพงนะต้นทุนครั้งหนึ่งประมาณไม่ถึงพันแต่เราทำหรือประมาณพันกว่าบาทถ้าเป็นรวมเยาวชนประชาด้วยแต่ถามว่าปลอดภัยคุณเอาไหม นั่นคือสำคัญที่สุดคุณจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ ลูกค้าตรงรูปนี้มีเบอร์โทรมีตัวตนอัดยูทูบไปบ่อยแล้วอยากได้เบอร์ใครกริ้งมาคุยกับอาจารย์ได้เลยนะ อ่าไปไหนล่ะเข้ามาคิดด้วยกันดิลูกอ่ามาแล้วนะเห็นไหม นี่ เตือนการแก้คิ้วชอบกันจางถูกๆอ่ะอืมอย่างเมื่อวานอาจารย์ให้ดูวันวันก่อนใช่ไหมที่ลูกค้าโทรมาหาอาจารย์
ค่ะ
ที่บอกว่าจะล้างแล้วไม่ไม่ล้างแล้วไปล้างไอ้น้ำยาเนี่ยที่มันเลอะๆขึ้นเหมือนกันไหม
มันเป็นน้ำกรดใช่ไหมคะ
ใช่ น้ำกรดหมดเลยค่ะ ก่อนที่จะมาปรึกษาอาจารย์ใครมีโทรศัพท์เปิดหน่อยเมื่อคืนอาจารย์ส่งให้คุณไลน์คุณอ่ะขอไปหน่อย จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่ามาปรึกษาแล้วไม่ทำจากแค่เป็นแท่งดำๆเองนะ อยากให้มัน drop จางจริงๆใช้อะไรคะ ที่วิธี drop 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 สิว drop drop คิ้วของเราอ่ะจบแล้ว
เอบีน้ำยาเอบี
เสียแค่สองพันไม่จบไม่เอา
อืมอืม
อ่านั่นน่ะมาคนเดียวกันไหมอ่ะหนูถือสิลูกเปิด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 
แสงไม่ค่อยสว่างนะ
ไม่อีกคนนึงแสงไม่วางโทรศัพท์เป็นไร
ปรับแสงปรับแสง
ไม่คนนี้นี่เห็นไหมเนี่ยคนเดียวกันไหมคิ้วเดียวกันไหมคะนี่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะนี่แค่นี้เอง ก่อนหน้านี้เป็นแค่นี้เนี่ย เป็นแค่ว่ามันใหญ่แล้วดำเห็นปะคะ เสร็จแล้วมาปรึกษาอาจารย์จะบอกว่าถ้า drop ด้วย เอ บี หรือออกด้วยน้ำยา drop คิ้วเนี่ยมันจะจางลงเบรกหนึ่งสองพันบาทเองไม่เอา เขาบอกว่าเนี่ยแต่ว่ามันจะมันจะออกไม่ออกไม่หมดนะ เอ บี คือมันแค่ drop ถูกป่ะทีนี้ไม่เชื่ออาจารย์เป็นไงคะเนี่ยเห็นไหมจริงไหมตัวตนจริงไหมไปล้างมาค่ะสี่พันบาทนี่นี่ล้างเหลืออะไรคะ ทุเรศกว่าเดิมอีก
ตลกหนัง
เช็ดมาหาอาจารย์เหลือเท่าไหร่คะสองหมื่นห้า
อืม
อยากเสียอย่างสองหมื่นห้าไง ตอนนี้คือล้างออกตรงนี้ตรงเป็นเวิร์กเนี่ยตรงเป็นแบบยักษ์ๆเนี่ยออกแล้ว
อาจารย์นี่มันมีจริงเหรออาจารย์
มีมีจริงค่ะมีจริงอันนี้มีจริงมีเป็นตัวตนจริงแล้วไปล้างน้ำยาอันนี้ตอนนี้ยังไม่ออกรายการเลยหายไปเลยอาจารย์ขอดูรูปหลังล้างบล็อกเฟซอาจารย์หายกิ๊บเลย ตอนแรกเขามาลงว่าเขาล้างอาจารย์เลยบอกขอดูตอนล้างหลังหลังล้างหน่อยสิหายไปเลย
เนี่ย
เอออาจารย์งงอ่ะคือถ้าคุณมีตัวตนจริงคุณอย่าหายถูกป่ะฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย
แล้วอาจารย์รู้ว่าผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลงพรุ่งนี้ไม่ขออนุญาตรูปเขาอ่ะทีนี้ตัวนี้เนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ยคือลูกค้าอาจารย์หมดอาจารย์ขออนุญาตแล้วแต่อย่างนั้นคือเอามาจากเฟซแล้วอาจารย์เคยไปคุยกับเขาว่าขอดูรูปหลังล้างหน่อยเพราะเขาบอกว่าใช้น้ำยาตัวเดียวกับตัวนี้ อาจารย์เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไง
อืม
แล้วเขาก็หายไปเลยแล้วเขาไปตอบเฟซอาจารย์เลยอาจารย์เลยงงว่ามันเป็นยังไงตอนนี้รูปคิ้วแล้วก็เงียบไปเลยนะ ก็เลยงงว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าน้ำยาเขาบอกแบบตัวเดียวกับตัวนี้ เออแต่ทำไมตัวนี้มันทำไมมันเละเราอยากรู้ว่ามันเป็นเหมือนกันไหม แล้วเขาคนที่ล้างอยู่ในเฟซหายไปเลยค่ะ ก็เลยงงว่ามันคืออะไรนี่แหละคือเหตุผลแล้วเป็นอย่างนี้เยอะมาก
เขากลัว เขากลัวอาจารย์นกแก้ว
อืมกลัวมากเลยทุกคนนี้
<laughs>
แต่เป็นคนตรง
เราโดนแค่นี้ยังเจ็บ
แล้วดูสิเห็นไหมนี่มันลอกออกมาดูของคุณรักอ่ะต่างกันไหมอ่ะนักเรียนศึกษาไปด้วย ของคุณรักเป็นลายเส้นที่ดำมาก เป็นเส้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 นดำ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 มันดำมากๆเสร็จแล้วปุ๊บ อาจารย์ล้างไปสองรอบเนี่ยเป็นรอยแดงๆล้างสองครั้งแล้วยังยังไม่สักใหม่ค่ะดูสิ
อ๋อนี่ล้างยังไม่ได้ซักใหม่นะ
คุณรักคะเอายืนยันเจ้าตัวคุณว่ามันจางลงเยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก เยอะมากๆเลยแต่ทีนี้เสร็จของคุณรักเป็นอย่างนี้ไหมคะเป็นอย่างนี้ไหมคะเป็นอย่างนี้ไหมคะเห็นไหมรักรักก็เห็นรูปนี้ไหมลูก
อุ้ย
นั่นเห็นไหมตกใจเลย
อืม
มันของเราไหมต่างกันไหมคะ เห็นไหมรักยังไม่เคยเห็นรูปนี้เนี่ยต่างจากของเราไหมคะคนละเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นล้างสองรอบไม่เป็นแผลเป็นน้ำยาเราไม่เคยเป็นแผลเป็นนะคะถ้าเป็นอ่ะมาดูทีนี้เป็นเพราะอะไรมาคุยกันก่อน ของคุณรักเป็นนะไม่ไม่เป็น เป็นคีลอยด์เห็นไหมคะเนี่ยเห็นปะเป็นคีลอยด์ไหมมันมันเกิดจากอะไรคุณรัก
เกิดจากแผลมันลึก
อ่าแผลมันลึกลึกตอนไหน
ค่ะ ตอนกรีดอ่าลายเส้น
อ่าไม่เกี่ยวกับเราเลยเขาทำลายเส้นมาแล้วคุณรักเป็นคนแผลหายากอยู่แล้วเขากรีดลายเส้นมาจนเละ ลึกแล้วก็เจ็บมากแล้วก็ดำเป็นปิงสองครั้งได้แค่นี้ถือว่าดีไหม
ดี
ทีนี้รอยแผลเป็นนี่มันเกี่ยวกับเราไหมทีเนี้ยไม่เกี่ยวเหมือนอาจารย์ล้างของครูว่านเกี่ยวไหมครูว่านเป็นไหมคะไม่เป็น
ไม่เกี่ยว
ของเขาเป็นแดงๆรอยแผลเป็นเนี่ยคือรอยฝีเข็มเขาเก่าดูดิจนมันๆเห็นไหมเนี่ย จนมันขึ้นมาเนี่ยเขากรีดซะลึกเลยไหมเนี่ยดูดิ
มันลึก
มันลึกแล้วเจ็บมากแล้วบอกเจ็บแล้วลึกมากนะคะ
เนี่ยจะจะสามเดือนแล้วยังเจ็บเจ็บอยู่เลยค่ะ
เออคิดดูดินี่อาจารย์ล้างให้มันถึงจางลงนะแต่รอยแผลเป็นแดงๆไม่เกี่ยวกับเราของเราคือเอาสีออกของเราไม่เคยมีปัญหาเลยเห็นไหมนี่ขนาดล้างจากเราแต่เป็นแผลคีลอยด์เล็กๆน้อยๆเนี่ยคือจาก จากจากฝีเข็มที่ทำลายเส้นไม่เกี่ยวกับเราส่วนอันเนี้ยคือล้างแล้วเป็นอย่างนี้เลย ต่างกันไหมทีนี้
แล้ว ทรงไอ้สองข้างก็ไม่เหมือนกัน
ใช่คนละทรงคนละอย่างอันนี้ครูศักดิ์นะคะไม่ธรรมดานะฮะครูศักดิ์นะเนี่ยไม่ใช่ครูสถาบันอาจารย์นกแก้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะลายเส้นเราเป็นอย่างนี้ไหมคะ เมื่อวานเห็นเป็นอย่างนี้ไหมอาจารย์เสียบหัวอย่างนี้ไหมอันนี้มันจางลงเยอะนะคุณแล้วครั้งแรกที่เสียบจะคิดดูมันจะดำขนาดไหน
ไม่
ดูมันเสียบกันเข้าไปสินะคะไม่ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการล้างคิ้วอาจารย์บอกเลยบางคนชอบถามว่าราคาเท่าไหร่ ขอตอบตรงนี้เลยว่าไอ้ถามว่าราคาเท่าไหร่มันตอบได้ไหมทีเนี้ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะมาหลอกคุณเข้ามานะฟังดีๆนะไม่ใช่ว่าหลอกคุณว่าคุณจะล้างด้วยวิธีไหนอาจารย์ถามคำนี้แหละ คุณจะล้างด้วย เอ บี แค่ดอกสีเหมือนอาจารย์แนะนำคนเมื่อกี้แต่เขาไม่ทำสองพันบาทขึ้นไปจริงไหมเราสามารถเริ่มสองบาทจริงๆหรือคุณจะเหมาล้างเหมือนรักเดี๋ยวเหมาล้าง กี่ครั้งก็ช่าง สองครั้งสามครั้งจนจางเสร็จแล้วพร้อมขึ้นโครงพร้อมเก็บรายละเอียดอย่างนี้ก็คือหลักหมื่นขึ้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ว่าคุณไปอาบสกรีนมายังไปอาบสีสกรีนมาไหมไปล้างน้ำกรดมาไหมถ้าน้ำกรดอย่างนี้ก็สองหมื่น up อยู่แล้วสองหมื่นสามหมื่นอยู่แล้วถ้าไปเจอน้ำกรดมาด้วยยิงเลเซอร์มาด้วยสีสกรีนด้วยโหมันก็อีกอีกงานหนึ่งถูกไหมคะมันก็ต้องอีกราคาหนึ่งถ้าคุณเป็นสมมติว่าอ่ะสมมติว่าอย่างเงี้ยโทษทีนะสมมติว่าคิ้วอย่างเงี้ย แต่บังเอิญดำอันนี้อันนี้ไม่ดำนะสมมติว่ามันดำดำแต่อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยลูกค้าต้องการล้างถูกไหมฮะ เป็นทรงนี้สวยทรงสวยแบบนี้แหละ แต่ดำหันมาหาอาจารย์อย่างนี้มาหาอาจารย์ <laughs> เป็นทรงเมื่อกี้แต่ดำสมมติว่ามันดำปิ๊กเลยนะ เรา drop เอ บี ได้ไหม
ได้
ถ้าคุณไม่มีตังค์คุณ drop เอ บี สิเท่าไหร่สองพันบาท
ถูก
แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าจะทำไม่ใช่ว่าทำจริงไม่ได้ถูกป่ะเราบอกแล้วว่าทำได้แต่คุณทำยังไงแบบไหนล่ะคุณจะแบบไหนคุณเลือกสิเริ่มจาก เอ บี แค่ drop สีแต่ไม่ drop ทรงไม่แก้ทรงให้คุณนะแต่ถ้าเหมาอย่างรักนี่คือเหมาไปเลยของคุณรักนี่เหมาล้างหนึ่งครั้งจางไปล้างที่สองจางเพิ่ม ล้างที่สามไหมเอาล้างก็ล้างเสร็จขึ้นโครงใหม่พอขึ้นโครงใหม่เสร็จแล้วปุ๊บเรามาเก็บรายละเอียดมาอันใหญ่มากอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาขึ้นโครงเก็บรายละเอียดที่เกิน ก็ถามว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายไหมทีเนี้ยไอ้เขาเรียกว่าเหมาทำอย่างนี้คืออาจารย์เหมาทำต้องระดับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นขึ้นอยู่แล้วเพราะน้ำยาเราแพงมากต้องบอกว่าน้ำยาแพงแล้วดีไม่เป็นแผลเป็นถูกไหมคะ ทีนี้คุณต้องเลือกเอาคุณจะแบบไหน อาจารย์พูดผิดไหม ผิดไหม
ใช่ค่ะไม่ผิด
คือคุณต้องดูสิว่าคุณจะทำอะไรคุณจะทำยังไงแล้วตีราคามาเลยค่ะถ้าไม่ตีราคาไม่เข้าเอาไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียสเลยคือเราบอกคุณแล้วว่าเริ่มสองพันเราไม่ได้โกหกแต่คุณจะแก้แบบไหนมากกว่าถูกไหมหนึ่งคุณมีเงินมากแค่ไหนจะแก้ แล้วคุณจะแก้เรื่องอะไร คุณก็ถามตัวเองสิว่ามีตังค์แก้ไหมอธิบายให้คุณฟังใน YouTube ด้วยนะคะทีนี้วันหลังใครถามเรื่องน้ำยาล้างคิ้วราคาอะไรจะส่งติ้งนองเข้าไปให้นะคะ ว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาล้างตามใจแล้วจะรู้ราคาเพราะจะตีราคาสองพันพอมาถึงมาโอ้สกรีนก็เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าวันนั้นอาจารย์บอกสองพันจะเอาราคาสองพันได้ไม่ได้นะ ต้องสมมติถ่ายรูปมามันเบลอๆไม่เห็นพอมาเจอจริงๆอ้าวไหนบอกสองพันคะอย่างนี้ไม่ใช่นะคุณต้องรู้คุณจะแก้อะไรคุณจะเอาน้ำยาอะไรแก้บางคนเป็นโครงคิ้วแต่ว่าต้องการล้างแค่หางนิดเดียว อย่างเงี้ยก็อีกราคาหนึ่งถูกไหมคะมันต้องดูเป็นเคส by case ว่าจะล้างตรงไหนจะล้างสกรีนที่ห้อยจะล้างดำที่มันมีสองหางหรือจะโครงนี้ไม่ไม่จำแล้วเอาแค่หางมันก็อีกเรื่องหนึ่งของคุณถูกไหมคะต้องดูเป็นเคส by case ราคาเริ่มที่ สองพัน บาทแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะล้างสไตล์ไหนของคุณงานคุณเย็นมาแค่ไหนดีแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งนะคะจนจบงานเหมาจ่ายก็หลักหมื่นถึงสามหมื่นห้าสี่หมื่นก็แล้วแต่นะคะวันนี้อาจารย์นกแก้วหมดเวลาแล้วนะคะขอคุยเรื่องน้ำยาล้างคิ้วหน่อยเพราะว่าคนถามเยอะมากแล้วเอออีกอย่างหนึ่งถามว่าซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้ถ้าไม่อบรมนะคะขนาดอบรมแล้วคุณยังทำยากเลย ยังจะเริ่มต้นคุณจะเอาในวางก่อนวางอะไรยาชาก่อนไม่อยู่ดีจับจิ้มล้างเลยไม่ได้ต้องมียาวางต้องมี shooting ต้องมี scar care ดูแลรักษาหูการเวลากี่วันถึงจะทำได้อีกคุณต้องมาอบรมอ่ะไม่มีอยู่ดีๆอะไรทำได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะขายไม่ได้ต้องอบรมนะเป็นลิขสิทธิ์ของอเมริกาสนใจจะล้างคิ้วอาจารย์นกแก้วนะคะไม่ว่ากทมหรืออุดรธานีกิ้งก้างเข้ามาคุยกันได้ค่ะศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หกวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ